สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันที่ EP 8 แล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะที่ @460omejc นะคะ นี่นะ มีตัวแอดแบบนี้ด้วยนะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้เลยค่ะ 0834374753 นะคะ ช่องทางการติดต่อนะ ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทางช่องนะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดของดีราคาถูกนะคะ มาวันนี้ EP ที่ 8 นะคะ ราคานะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 500 บาทค่ะ ราคาเริ่มต้นที่องค์ละ 500 บาทรวมส่งนะคะ เริ่มจากนะคะพระสมเด็จวันนี้น้องได้มา2องค์ ของดีของเด็ดช่วงท้ายคลิปนะคะ พระสมเด็จได้มา2องค์นะคะ เริ่มจากพระสมเด็จรายการที่1องค์ดำๆนะคะ เป็นการลงรักค่ะ นี่นะ ลงรักเก่าๆเลยนะคะ สวยๆเลยองค์นี้นะคะ นะ พระสมเด็จนะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง พี่ๆแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ แจ้งกับทางน้องด้วยนะคะว่าชม EP ไหนนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 8 นะคะพี่ๆสมเด็จ500 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนเดิม แต่องค์นี้ สวยมากเลย เพราะว่า ลาดำธรรมชาติเลยนะคะ ฝังอยู่ในเนื้อเลยนะคะ นี่นะ500 บาทรวมส่งค่ะ พระสมเด็จรายการที่2 500 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นชินราชนะคะ ชินราชแบบนี้เลยนะคะสวยๆเลย เขาเรียกว่าผิวอะไรไม่ทราบ ไม่มียันแบบนี้นะคะ ไม่มียัน นี่ค่ะ นี่นะ500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อดิน องค์เขียวๆเลย เขาบอกว่าเป็นพระของตระกูลลำพูนนะคะ ขึ้นกับตระกูลลำพูนเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ นี่ค่ะ500 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปเป็นพระรูปหล่อค่ะ พระรูปหล่ออันนี้ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะคะ เก่าๆเป็นการหล่อโบราณนะแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เห็นแบบขรุขระขรุขระนะคะ ผิวไม่สวยนะคะ เขาบอกว่าเป็นการหล่อโบราณนะ อุดอะไรไม่ทราบ ไม่มีกิ่งนะคะ ไม่มีกิ่ง500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดพิมพ์อะไรไม่ทราบด้านหลังมีตัวหนังสือแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะนี่นะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นเนื้อสนิมแดงค่ะ เขาเรียกว่าพระอะไรไม่รู้นะคะ พี่ๆดูกันเอาเองนะคะ 500 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นพระคงค่ะ พระคงเนื้อดินสวยมากนะคะ นี่นะ แน่นๆหนึกๆเลยนะคะ แบบนี้นะ500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นเต่าค่ะ เต่าเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ แบบนี้เลย นะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนทุกองค์นะคะ พี่ๆขา นี่นะ500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นคำหมากค่ะ เป็นคำหมากของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะ แบบนี้นะ500 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระกิ่ง หลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินปี15ค่ะ หลวงพ่อเงินปี15เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะพี่ๆขานี่นะ500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหยดน้ำแบบนี้นะ ข้างล่างเขียนวัดว่าวัดท่ากระบือนะคะ อ๋อ พระรุ่งค่ะ พระรุ่ง เหรียญพระรุ่งค่ะ หลวงพ่อรุ่งนะคะ แบบนี้เลยเลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้เลยนะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยค่ะ เหรียญหลวงพ่อมุ้ย สวยๆชัดเจนเลยนะคะ หน้าตา ด้านหลังมียันแบบนี้นะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมแบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้นะ สวยๆนะ500 บาทนะคะ500 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ เลี่ยมมาแบบนี้เลย เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ อันนี้ได้บ้านเดียวกันหมดเลยนะคะ นี่นะ500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ เก่าๆนะ อันนี้คาบกุเก่าๆเลยนะคะ นี่นะ ด้านหลังมีอะไรไม่รู้แบบเนี้ย500 บาทค่ะ500 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญ อะไร เหรียญพระเจ้าตากนะคะ เหรียญพระเจ้าตาก เลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้นะคะ เหรียญพระเจ้าตาก500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญอายุยืนค่ะ เหรียญอายุยืน หลวงปู่ศรีค่ะ หลวงปู่ศรี แบบนี้นะ500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะ สำหรับรายการ500นะคะเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะแบบนี้เลย สวยๆนะคะ สวยจังเลยอะเหรียญเนี้ยนะ500บาทรวมส่งนะคะ500บาทรวมส่ง จบแล้วนะคะสำหรับรายการ500บาทรวมส่งรายการต่อไปของดีของเด็ดนะคะของดีของเด็ดละ นี่ค่ะถาดนี้นะ ถาดนี้องค์ละ 1,000 รวมส่งค่ะ องค์ละ 1,000 รวมส่งเริ่มจากนะคะเริ่มจากเหรียญ25ศตวรรษค่ะ เหรียญ25ศตวรรษ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะมีเพชรด้านหน้าเลยนะคะมีเพชรด้านหน้าแบบนี้นะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ มาพร้อมกรอบแบบนี้ก็ไปพร้อมกรอบแบบนี้นะคะ 1,000 บาทรวมส่งค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะเหรียญกระไหลทองหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า แบบนี้นะคะเป็นเหรียญกระไหลทองแบบนี้เลย นี่ค่ะ 1,000 บาทรวมส่งนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ สภาพใช้สวยเก่าดูดีมากนะคะสบายตามากเลยองค์นี้นะ นี่ค่ะ 1,000 บาทรวมส่งค่ะ 1,000 บาทรวมส่ง จบแล้วนะคะสำหรับรายการ 1,000 บาท รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปนี่ค่ะถาดนี้นะองค์ละ 1,500 ค่ะองค์ละ 1,500 รวมส่งนะคะเริ่มจากนะคะ เริ่มจากสิงห์นะคะ สิงห์องค์นี้นะคะเขาไปปิดทองมา เพื่อรักษาสภาพผิวนะคะเป็นงาค่ะองค์นี้เป็นงาทั้งองค์เลย ประกันงาให้นะคะองค์นี้นะ ประกันงาให้นะคะ งาทั้งองค์เลยเป็นสิงห์นะคะแบบนี้นะ 1,500 บาทรวมส่งค่ะ 1,500 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะ เป็นไม้แกะค่ะ ไม้แกะหนุมานนั่งจับเข่านะคะของหลวงปู่สุน นะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยตามสภาพแบบนี้เลยนะคะแห้งๆแห้งมาก นะคะ กลัวผุมากเลย นะ แห้งมากเลยอะองค์นี้นะ 1,500 บาทรวมส่งค่ะ รายการต่อไปนะคะรายการสุดท้ายแล้วรายการต่อไปถาดนี้นะองค์ละ 2,500 ค่ะองค์ละ 2,500 รวมส่งนะคะอันนี้นะ นี่ค่ะ เป็นเลี่ยมเงินยกซุ้มสิงหนาๆแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อกระไหลทองแบบนี้นะคะ 2,500 บาทรวมส่งค่ะ อีกหนึ่งรายการนะคะ เป็นมีดนะคะเป็นมีดด้ามไม้นะคะส่วนฝักเป็นเงินนะคะมีโซ่แบบนี้เลยนะคะ 2,500 ค่ะ 2,500 บาทรวมส่งนี่นะคะ นี่นะ 2,500 บาทรวมส่งนะคะ เป็นมีดนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ ฝักเงินนะคะ ด้ามไม้ 2,500 บาทรวมส่งค่ะ อ่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 8 นี้นะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ @460omejc นะคะ มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะคะ หรือสายด่วนตามนี้เลยค่ะ 0834374753 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องด้วยนะคะ พระบ้านเหมาเหมาออดี้นะคะ พี่ๆจะได้ชมพระของดีของเด็ดก่อนใครเลยนะ จะได้ไม่พลาดนะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ